เอาแล้วผมสวัสดีทุกคนจะได้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft กับ เป็น texture pack ว่านุ
Data pack โว้ย
เป็น Data Pack ของ เบนเทนยังไงล่ะ เห็นได้จิ๋วไหมทุกคน จิ๋วโนหนึ่งอ่ะไอ้วิ่งโคตรเร็วอ่ะ
ทำไมโกดฟรีกว่า เฮ้ยเร็วมากเลยไปใครจะบินแข่งไหมแบบบินแข่งกับเจ็ตเลย์
อยากบินอ่ะอยากบินอ่ะ
ชื่อเจ็ตเลย์ ไฟเออร์เว้ยโคตรเท่อะ
เฮ้ยไหนอ่ะ
ทำอะไรเราไม่ได้หรอกว่า
เฮ้ยตัวนี้ไง โอ
ลำแสงเอื้อยเชื่อย ผมบินไปแล้วอ่ะโคตรโกงอ่ะ
โอ้ Adventure Race
มีลำแสงเอื้อยเชื่อยเอาไฟไปกิน
ก็มาดิเขาก็มาเดี๋ยว
มีอย่ายิงปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะ ทำอะไรเอาพิษไปเอาพิษไป
เออ
ปิดตัวอาร์ดีไม่กิน
ไป
นี่ไม่ใช่ยังไงอ่ะปล่อยพิษอ่ะ
อีกสเล็กมันกล่าวมีดีแค่วิ่งเร็วลำแสงเอื้อยเชื่อย
เอ้ย ไม่ได้แดกไอ้โง่เอ้ย
มิสไซปิ้ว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  โคตรสนุกเลย
นี่ไง
เฮ้ยดู
อุ้ยหมาไม่มองไม่เห็นเลย
ตาคมสว่าน โอตโด ระเบิด
อู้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 ค้างค้าง
บูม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  เซิร์ฟระเบิดดีกว่า
ทำไปหน่อย
Ultimate Wave Big
เอ้ย
ไกล
โอ้ โอ้กูว่าระเบิดระเบิดระเบิด เฮ้ยอนุอัพบ้านนี่อยากแปลงร่างแล้ว
เฮ้ย ลำแสงเชื่อ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวกูใช้ไม่ได้
ทำอะไรอ่ะ เอาอ่ะแปลงร่างเป็นแรดว่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เติมโคตรฟิน
ลำแสง ทำอะไรอ่ะ
เนี่ย
บอกให้เปิดทีละเซนไม่เชื่อ เอาว่ะริบจอว่ะ
ทำอะไรกูทำอะไรเนี่ย เออเออ
โอ้
เออ เออตายตายเออสไปดี้มังกี้มาแล้ว
กี้มอนเตอร์
โอ้ ปล่อยใหญ่เลยโง่เอ้ยทำอะไรกูไม่ได้ดิควาย
โอ้ย
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
โอ้ยเลย
โอ้แหลกแหลกแหลก
โอ้ย
ฉันคือตัวที่แกไม่เคยอุ้ยค้างเลย เลือกตัวเลือกตัว โอ
เล่น X อะไรดีวะ
้
เล่น X ระเบิดโลกเอ้ยไม่เอา Dimension Travel ไม่เอา Beat Water ทำไงวะ โอ้โคตรกาเล่น X อะใช้ไม่เป็น
อ๋อทำไมกูบินเรื่อยๆอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมกูบินเรื่อยๆอ่ะนุ
ไม่รู้
กูทำยังไง กูทำยังไง กูทำยังไง
ไม่รู้ กดรูปคลิกปีกครั้งนี้คลิกขวาที่ปีกอะ
นี่ไง Ultimate Jack Race คลิปแม่งโคตรไร้สาระเลยทุกคน แมวบิน โอ้ อันนี้เป็นเจ็คเรย์บิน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  ไล่ความหนาวเหน็บหนาวเหน็บหนาวเหน็บ หนาวเหน็บหนาวเหน็บ วายโง่เว้ยกระจอกจริงๆเอ้า โอ้ร่างไฟ ออร์มาไฟ บินบินบิน
นี่ไงไบโอมิทิก ได้เวลาฮีโร่
ทำไมบินช้าจังอ่ะ
อัลติเมทฟิวชั่น ฟิวชั่นไงวะ
ทำไมมันยิงน้ำแข็งเหมือนเดิมวะ
นี่ไง ตัวอะไรดีวะเวบิกกับเวบิกรอบหนึ่งก็เป็นเวบิกไม่เอาละ โคมาสโตนโคมาบิก
โคบบิ๊กสโตน แข่งภาษาโง่เอ้ย
ทำไรอ่ะโคตรเบาอ่ะ
นี่ไง
โนบาเลีย เอาใช้ไงวะ
ตื้อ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  นี่ไงโง่เว้ย
เอ้ยเลิกปล่อยน้ำแข็งดีกูจะตาย มันเจ็บ
เวนเก่งเลยเวนเก่งเลย
กูปิง
เวนเก่งเลยบินบินบิน โอ้โอ้โอ้
โอ้ย มึงเลิกปล่อยน้ำแข็งได้ไหม
นี่ เวนเก่งเลย
กูจะตาย โหมด GM อาหากา
ไอ้กระจอก
ทำไรพี่ชาย ทำไรพี่ชาย ลำแสงเอื่อยเฉอยเอื่อยเฉอยเอื่อยเฉอยเฉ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 ยตายซะเถอะ
ยังไม่ตายกูอะของจริง
เอื่อยเฉอย ลำแสงเอื้อยเฉอย
โอ้ยเอาว่ะเช้าเช้า
เฮ้ยมึงก็วิ่งเร็วเกินนี่ดูหลบระเบิดได้หลบระเบิด หลบแบบดิจิตอล
ว่ามันกระโดดได้เองอะ โอ
โคตรส้โลว์ลำแสงเอื้อยเฉอย
ตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหน
บินด้วยความเร็วแสงบินดิ
นี่
โคตรปิง
บิน บินแล้วบินโคตรช้า
ไฟฟ้าแรงสูง นี่ปลาหมึก ปลาหมึก
ลำแสงเอื้อยเฉอยเอื้อยเฉอยเอื้อยเฉอย
ปลาหมึกเว้ย
ปิง
ลำแสงเอื้อยเฉอย
มากูว่าเงา
มาดีลบไม่ได้
โอ้โคตรปิงอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
อะไรวะเนี่ย Diamond Head ไอ้ Diamond Blast
เหี้ย นั่นเป็นคลิปที่โคตรกากเลยคลิปนี้คลิปแบบไม่จริงจังไง
เฮ้ยท่าอะไรอ่ะ ไฟบอล อ้าว
โอ้ยคลิปแม่งปิง
เว้ย
กลายเป็นโกส ข้าคือผี
นี่กูยิงไฟบีมาด้วยไปไหนกันหมดจากลอง
มันช้าจังไงตัวผีมันช้าจังวะ
ไปไหนกันหมด เขาลอง laser beam หน่อย
สามารถวาร์ปแล้วก็ทำอะไรได้กระจอกจริง
Laser beam laser beam เลย
ยา
ไปไหนแล้ว The fuck
มาดูเต่าดี อันนู้นดูบนหัวดิ
แล้วขอนาฬิกาตึงๆหน่อย
เงา
นาฬิกาตึง มีคนจะฆ่ากูมาซิมาเอานาฬิกาฟิวชั่นอยู่ไหนล่ะ
เอ้ยขอนาฬิกาตึงๆด้วย
มึงก็ตึงแล้วล่ะ
ไม่เอา
ultimate แล้วน่ะ
มันไม่เฟี้ยวอยากได้ดีๆมันสองข้างเลย
งั้นเอานะไปให้ซินแล้วกัน
ฟิวชั่น อ้าว ไม่ตัวเหี้ยเลย มาอยู่กับก
จะตายแล้วเหรอู
เออ เดี๋ยวโคตรเกลียนเลยเฮียนี่
เออพานขอฟิวชั่นหน่อย
เอาแล้วนาฬิกาฟิวชั่นหายไปไหนอ่ะนู้นทำไมกูได้ไปแบบเนี้ย
ฟิวชั่นวอริเออร์
ไม่รู้เอาของไอ้บี้มาดิเอ้ยก๊อฟเกียรติคำเนี่ย
ไม่ของกูหายไปไหนแล้วไม่รู้โดยสินค้า
มันคาบยาก
ไปเยียแล้วของ
มันเหลือแค่เนี้ยดูดิ เนี่ย
ไหน
มันเหลือแค่เนี้ย เอา
ฮะเนี่ยมึงเลือกตัวนี้ปุ๊บแล้วก็เลือกอีกตัวหนึ่งอย่าซ้ำ มึงจะเลือกตัวซ้ำเพื่อ
ยังไงวะ
เอ้ยหยุดเวลา
โอ้ยส
อยากได้นาฬิกาสองข้าง
ี เดี๋ยว
ก็ไอบีโยนมาขี้เกียจคราฟเลยไอบีโยนมาดิ
โอ้ยจะระเบิดแล้วมาดึง
ไอบีโยนมา ครับ
เดี๋ยวมาดึง
อย่าก๊อปปี้
อ่ะ
โยนมาให้หมด
เท่ว่ะมันคือนาฬิกาอะไรนาฬิกาแผ่นเสียง <laughs> ผสม
เย
ถึงเวลาสัก 3,000
ร่าง
้
ปีแล้วกันนะแล้วค่อยกลับมาเดินต่อ
ผสมร่าง
<laughs>
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เวลาจนเดินต่อ
ตัวอะไรอ่ะ มันบินยังไง บินไม่ได้ล่าไม่ล่าปกติ ใส่ ไอตัวนี้ กับ ตัวนี้ ดุมร่าง
ไอ้ซาว
ความเร็ว
ไอ้ที่ไหนไปไหนวะเห็นแต่คอขาด ร่างแยกไปไหนแล้วเฮ้ยกูเห็นหัวเมบิก
เดี๋ยว
เฮ้ยกูได้หัวเมบิก
ทำอะไร ทำอะไร เออได้
ไอ้บี
โคตรปิง
เอ้ยมึงเห็นหัวเมบิก
เออ
หัวเมบิก
เออไม่ไหว
ไอเห็นก้อนสีฟ้า slow motion มั้งวะ
ไม่รู้ไอ้ยี่โคตรกระตุกอ่ะก็ต่อไปก็เป็นมอดไปดาบไปฆ่าอสูรแล้วแหละ
มีนะเว้ยเล่นมาละมีแล้วกัน
เอาไหม
เอ้ยมึงดูหัวเมบิกดิไม่กูตัดคอมาได้
โอ้ยกูโคตรปิงอ่ะไอ้ปิงจีวะ
ก็มึงใช้ skill เรืองแสงเยอะเกินนะ
ใช่เหรอ
เออแล้วไม่ก็กลับมาที่เดิม
ทำได้ไงวะ อะไรนาโนบิ๊ก ลา
โอ้โอ้
นาโน แล้วจะหยุดทำไม
อย่ามาหากูกูรู้สึกทำไม
เฮ้ยไปดูนอนดูนอนนอนน่ารักนอนน่ารักจริงๆเลย
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะนาโน
ไม่เรื่องเหรอ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ดื้อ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 เฮ้ยทำไม
เอานาโนบิ๊กผสมเบบิ๊กอะ
เฮ้ยทำไมคอขาด
นี่
นี่ไง ว่าเราควรไปเล่นดาบพิฆาตอสูรเลยแม่งโคตรกระจุกเลย กูค้างแล้ว
อะไรอะเครื่องกากเหรอ
เออค้างไปแล้วทุกคน ดื้อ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 
มาเดี๋ยวกูเคลียร์เซิร์ฟไม่หายแหลกเองกูขอแปลงร่างเป็นสตาร์มาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่า
กูวิ่งไล่จับอ่ะ
เออ
โอ้โห one shot
ไม่ได้เก่ง นายเนี่ยไม่ได้เก่งหรอกนะ
เราเก่งมาก
ถ้าเราเอาตัวนี้ไปผสมกับ มันไม่มีตัวหมาป่าเหรอวะ
ก็มีอ่ะ
ทำไมวะกูหาไม่เจอ
ตัวไหนมันย่อส่วนได้วะ
ไอ้พวกตัวเล็กๆอ่ะกดชิปย่อได้ ทำไมมันคอขาดอยู่งั้นอ่ะเวบิก
นู่นดูเวของกูก็คอขาดนะ เออ เออ
ดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดึง
เอ้ยขอทำหน้าอกตึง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  เราควรเปลี่ยนเซิร์ฟไม่ได้ดาบพิฆาตอสูรเลยตอนเนี้ยเราเล่นไม่ไหวละ
ไม่ใครชนะมาได้เว้ย กูอยากลองโดนเวบิกตีมากเลย
เล่นไม่ไหวแล้วอ่ะแบบไม่ค้างไปแล้วเนี่ยแบบระเบิดอ่ะ
ในเวบิกมาต่อยเซนตามาดิเก่งแค่ไหนเชียวเวบิกอ่ะ
ไม่รู้
โหโคตรแหลกอะไรเวอะไรอะตัวอะไรอะ
โอ้แรงยิ่งหายเลย
หมัดธรรมดา ทำไรอ่ะ หมัดเอาจริง กูใช้หมัดเอาจริงไม่ได้เกมแหลก หมัดเอาจริง
กระจอกเลย
หมัดเอาจริง ทำไมใช้ไม่ได้
โอ้ยปีกอ่ะโอ้
เออกูใช้มันเอาจริงไม่ได้สไปเดอร์มังกี้ เออนี่ไปคำสั่งแอดมิน
โอ
โอ้โห
้ โอ้โอ้ โอ
เฮ้ยกู้ใช้พลังเซตามะไม่ได้ มันปีงเกิน โอ้โหสวัมบิ๊ก
เอื้อกูตายได้ไง
ตกพื้นตายไม่อยากตัวสูงเกิน อืมแหลกเลยว้าวนี่มันเกิดอะไรขึ้น
มันแหลกมากมันแหลกมาก ตัวไรนี้
กูใช้หมัดเซตามะไม่ได้
ท่าเดินดิ โอ
เลือดแล้ว
้
หมัดเอาจริง
แม่งค้าง
อ๋อ
<laughs>
โอเค
ชากอารยธรรมโบราณ ไหนพี่เขาลองใช้หมัดธรรมดาต่อยดิ หมัดธรรมดา
เนี่ย ไม่ข่าวไม่เห็นข่าวเลยกูลอยได้โง่
ธรรมดา โอ้โหมันปิงอ่ะ โคตรหน่วงโคตรปิง
เฮ้ยอนุขอล
คุณพ่อลองกด achievement อีกรอบหนึ่งได้ปะ
องอยากได้ดาบพิฆาตอสูรอ่ะ
อ่ะ
กด
อะไรนะ
achievement อีกรอบหนึ่งได้ไหม
อ่า
achievement อะ
มันได้เหรอมันทำได้รอบเดียวนะ
เหี้ยคลิปนี้เป็นคลิปที่ขี้เง่ามากเลยเว้ย
รู้อะ
เนี่ยโอ้927 achievement ทุกคนมีหมดแล้ว
แมวแมว
มันเอาจริง โอ้ โอ้มันเอาจริง เฮ้ย
โอ้มึงก็ไปลึกเกินมึง
มันธรรมดา มันกากา มันเอาจริง
โอ้
โอ้มันเอาจริงทำอะไรไม่ได้เลย
ตื้อตื้อตื้อ
Water Upgrade หน้าตา
ไอ้เหี้ยพอจบคลิปจบคลิปจบคลิปไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว